สวัสดีครับผมยอดบัวงามลูกกันทาราครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
3 อาทิตย์ได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ปอพิพัฒน์ครับ
อยู่ที่
บางวันครับพระราม 2ครับ
มีใครเป็นพวกซ้อมมาอย่างนี้นะตอนนี้
มีพวกพี่เพชรสมานพี่พิชัยพี่น้องๆในค่ายด้วย
อ๋อ ที่ค่ายของนางสมานเลยนะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
19ครับ
สูงเท่าไหร่เนี่ย ประมาณ
175
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
130 ปอนด์ได้
ไม่ก็เป็นกิโลกิโล
เป็นกิโลประมาณ59 60ได้
มวยสไตล์อะไรครับ
เข้า
วันนี้เนี่ยต้องมาเจอกับเอไลย่าเคยต่อยกันไหม
ไม่
ไอ้นี่ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยยังได้ดูยัง
ดูแล้ว
เขามวยสไตล์
ไม่เข้าเหมือนกันครับ
วันนี้มาเจอเอไลย่านะวางเกมวางแผนให้ดี
เราดูในทีครับ
ล่าสุดเราต่อยไหนไว้
อ้อมน้อยครับ
วันนั้นต่อยใคร
ใจเพชรครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนมาวันนั้นเวทเท่าไหร่
119
119วันนี้ต่อ120เนาะเมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
พอดีครับ
มาพอดีผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเมาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโล
7 กิโลได้ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้หลักเท่าไหร่แล้ว
มัน50ได้
คนจังหวัด
มหาสารคามครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากติดตามผมด้วยครับเย็นนี้เต็มที่แน่นอน
วันนี้ขอโชคดีขอบคุณมากครับ โอเค